สวัสดีน้องๆนักศึกษาเนาะมื่อนี้อาจารย์สมาสอนเรื่องการกำหนดหน้าเจี๊ยเนะคมายความว่าการกำหนดหน้าเจี๊ยมีคุณประโยชน์ในการเขียนบทจบสั้นของนักศึกษาเราโดยใช้ความแปนขนาดศึกษาส์อาดมหาวิทยาลัยจุฬาฯเราคือการกำหนดหน้าเจียมีประโยชน์ตรงไรคือคุณประโยชน์คือเราสามารถเอาไฟล์บทจบสั้นแต่ละไฟล์แมน เอามารวมในไฟล์เดียวได้เนาะและปัญหาของนักศึกษาตอนนี้ที่ว่าส่วนใหญ่แม่นจะแยกไฟล์ออกจากกันแย่ย้อนด้วยเหตุผลไหที่ว่าแยกไฟล์ออกจากกันด้วยเหตุผลก็คือว่าบู้จักเก็บจัดกําหนดหน้าเจียเนาะเวลาเวลากาหนดหน้าเจียแล้วกําหนดหน้าเจียเป็นเวลาไฟล์มารวมเข้ากัน ถูกหนาจะมีหนาเจี่ยมันบ่นสามารถเป็นไปนตามคำสั่งที่เขาอยากได้เนาะคั้นัอนมื้อน,นี้อ่าอาจารย์สิมาสอนเรื่องกำหนดหนาเจี่ยเนาะตัวอย่างเนาะถ้าว่าเขาบวรหู้จักกำหนดหนาเจี่ยเนาะเวลาเขาสิเข้าใส่หนาเจี่ยเนาะตัวอย่างว่าสิเข้าวหนาเจี่ยเขานอกเขา้าอินเนสิร์ตเนาะสิเข้าวหนาเจี่ยเลยอินเสิร์ตราคาไม่เที่ เพกนัมเบอร์คำว่าเพกนัเมเบอร์แล้วมาเขาอยู่อันนี้ผมมีปัญหาเดอกเนาะอ่าท็อปออฟเพกในมั้ยมะเขว่าใส่หนาอยู่ทั้งท,งทงึ่ง, eng, งบอทท็อปออฟเพกมะเขาว่าใส่หนาอยู่เบื้องลุ่มอาจารย์เขาเดือดเอาเนาะสีเรือลออฟใส่เบื้อทงทึ่งไปครับเจ้าเดือดอาจารย์สะเดือ,อเดเอาตัวทึ่งนี่เนาะนี่หนาแจ่มมันจะมาหอดบทที่สองเลยอืม ทุกหน้าจะมีหน้าแจี๊มุดนี่ตอนนี้ตอนนี้ผมบอกว่าไม่ค่อนได้เห็นอย่างนี้นี่เนาะห,หน้าที่สองเอกสารชอนถ่ายเนาะในศึกษาศาสตร์จะมีหอดเอกสารชอนถ่ายก่อเอกสารชอนถ่ายบอแต่ว่าในเอกสารชอนถ่ายจะบวชห้ใายบบหายน้าเจีย๊ยหรือว่าเอกสารอ้างอิงก่อจะบวชห้ใายหน้าเจี๊ยเนาะปึ๊บนี่คือในนี้อ้าว นน่นี่นนมันมีอ่าหนาที่หนึ่งนอกนนาปุ๊กนี่เขาจะ่อยใส่หนาเจียเล็ดขาดเนาะาสั้นเขาทาซีเอลเนาะดูว่ามึกเอาแล้วออกมาเน็กเข่าเน็กเนาะเน็กปุ๊บหนาที่สองจัมโบลิ่งกับหนาที่สองเขาบุญอยากมันมีหอนหนา้เขาเน็กไป ปึ๊บเปิดหนาสามเขาอยากหักซาไว้เนาะเด็กหน้าตัวยาวหน้าที่สามเขาอยากหักซาไว้เขากำลังคิกใส่คำว่าลิงคลิดกับว่าคลิกตรงกันกดคำว่าลิงอ่ะลองเบิดปุ๊บมาลึดเลยหลุดหน้าทีหนึ่งไปทำมาเบิ่ง นาที่2ยังบ่อนาที2ก็ลึกเนาะนาที่3อ่าที่3ก็ลึกอ่าคือตอนนี้เฮาคิดจังว่าน้อยนึงเนาะอ่ะเี๋กลคืกนคือบางนีอ่าเน็กเนาะเน็กหน้า1หน้า2 ปึ๊บาาแล,ล้วก็ชีสสลัดรินี่ได้แล้วเลยปึ๊บไปลืมปรับอ่ปบาปึมาเบิง้งไหวนะมาเบิ้งขึ้นกวาเนี่กวาดขึ้นไหนนอถูกหนาต้องได้กวาดขึ้นว่ามันมีหนาเจาะเสียสิทธิ์ไปซะปึ๊บนี่หนาที่สามไม่มีเก่าเนาะมาในหนาที่สามนี้เขยากให้มันเป็นเลขหนาตัวนี้ เข้าเข็นท่ไหนเขาเวยให้เป็นเลขนาเขาคำว่าจับ f o r m a เขาเขาเขียน number เขาเข้า f o r m ม t เขียน number นะแล้วลมาเลือกเอาคำว่านี่ number format ก็เลยเอาดูไแมเด่น start จำนาที่ใท่่าที่ย์หนึ่ง c ปุ๊บนักออเห็น แน,น่หน,นหนาแน่นแน่นหนานี่เข้าใจค่ะมันมีอยู่แล้วเนาะหนาเจี๊ยตัวนี่นี่อยากใส่หนาที่นึงตัวอื่นมีวอลล์กัวดลล์บังคือได้พวกน้องพวกในายมีบอลล์เออบังม,มีก็ถือว่าฟ่านเนาะคือคำนำนี่นุ่มแมงนึงนเนาะอ่าบิ่งบดขัดหยอดเออเอ่าบดขัดหยอดนี่เป็นหนาที่สองยอยู่ย้อนเ้ยมันจะเป็นอันที่สองมันผลิตมาเลยย้อนว่า อาจารย์ได้เน็กเพกไว้แล้วเนาะจะเน็กเพกไว้ก่อนนะเนาะแต่ละคนต้องได้เน็กเพกไว้เด้อเดี๋ยวจะนายสิมาสอน,นอวิธีเน็กเพกคือเกา่าเนาะเข่าฟอร์แมตคือเกา่าปึ๊บก็เลือกเอาแบบเกา่าแต่เขาสตาร์ทอยู่ในหน้าที่ที่สองปับ๊บเลยแล้วเอาไปกดบงังคืนอีกอยู่คำนำเป็นบนหน้าที่หนึ่งเอ๊ะ นี่หน้าที่ช่องมดกันแล้ววันีนสารบานเลยใช่ไหมล่ะสารบานมันต้องอยู่ในหน้าที่ที่สามเด็กลราแมงไหนเนาะเพราแม่งอีกบ้านนึงปึ๊บปั๊บสตาร์ทอยู่นาทีสามอะไรเรียบร้อยสารบานมาเบิ่งสารบานคู่ภาพบานนี้อ่ามาสารบานคู่ภาพแต่บ้าน คันเฮาบ่เน็กเพกหันหน้ามันจะโตกันเลยเนาะอันนี้ย้อนว่าอาจารย์เน็กเพกหน้ามันจะบ่รโตกันเลเน็กเพกไว้ทุกเทื่ออสิบเฮ็ดอ่าบูธจบชั้นนี่ระหว่างคำนำกับบูธขันยอนี่แนะนำให้เน็กเพกเนาะระหว่างบูธขันยอกับอ่าสารบานแนะนำให้เน็กเพกอ่าระหว่างสารบานรูปภาพกับสารบานธรรมดาก็แนะนำให้เน็กเพก แต่ว่าเนื้อในของสรารบาัญถามในเพกได้แต่ว่าหายมันลิ่ยงกันไปเลยเด้เนาะโอเคเนะาะข่ขาวเก่าปั๊บนี่แล้วกันเริ่มต้นอยู่ในหนาที่สีออ่นะปึ๊บพอการมาขวดบึงนะบะ่ขวดบึงมันเรียงกันบ่อหนาเจียเนี่ยหนาที่สี่หนึ่งหนาที่สามหนาที่สองนี่ นาที่หนึ่งมาเบิ่งขึ้นตำลีมีบ่ลาเจียเออบ่อมีเนาะถือว่าเฮาเฮ็ดได้ผ่านเนาะอคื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 ออ่าบันทิชาราบานตัดตารางชาราบานตัดตารางนี่ยยอดแล้วมาเก็ดจริงเป็นอะไรยอดเราเขา้าเน็กเพกแล้วเนาะขันผู้ใดบราณเ,เ,เป็นเน็กเพกเป็นเน็กเพก จะไปเบิ่งคลิปต่อไปเด้อจะพูดวิธีนี้เพลงปุ๊บนี่เรียบร้อยเนาะเลื่อนมาเบิง้งวันนี้บดมาเบิ่งบทที่หนึ่งน้ำอยู่หน้าที่โคกแบบบดที่หนึ่บทที่หนึ่งอยู่หน้าที่โคกเจังได๋ต้องใส่พ่อแมตแล้วเขียนบอกว่าสตาร์ทอยู่หน้าที่หนึ่งเห็นบอกบานนี้ในการเฮ็ดโพสต์บานนี้ อยู่ในศึกษาศาสตร์ในหนาที่หนึ่งจะบบ่ให้ใส่หนาเจีย๊ยบ่ให้โซ่หนาเจียยต่ว่า้ใส่หนาเจียยนาะคันสั้นบเพื่อบยาหามมันโซ่หนาเจียอยู่ในหนาที่หนึ่งแต่มันหนับว่าเป็นเล็กหนึง่งเขาต้องใส่วิ่งเฟ,ฟรนเฟสปั๊บเนี่ยจะบ่มีในหนาที่หนึ่งเนาะแต่มันจะเป็นไปโซ่อยู่ในหนาที่ที่สองในบทที่หนึ่งอ่า โซนในนาทีสองแนะน,น่เห็นบอกโซนในนาทีสองอ่ะคือในนี่นี่คือหน้าทีสามนี่ก็จะบป๋อไหโซ่คือกันก็คิดแซมองเก่ลวิสเซิเคกแต่ว่าแต่ว่าไหนน้ำเนาะควรสิคิดนะนะระหว่างระหว่างท่ายองบทที่หนึ่งเขาจะต้องนิกเพกนาะแต่ว่าอันนี้อาจารย์นิกเพกแล้วเนาะ เขาจะต้องเล็กเพคมันมันถึงสีโซได้เนาะอ่ะาเขาเขาจือแล้วบางหนึ่งเนี่ยมันในบทที่สองจะบวกหายโซหนาเจี๊ยแต่มันเป็นหนาที่สามเนาะเทามาเบิ่งว่าหนาที่สามว่ะเนี่ยหนาที่สามตัวนี้หนามันจะเป็นโซหนาที่สี่เนาะเด็กโซหนาที่สี่ปั๊บอ่าบ้านี้หนาที่ห้านะครบเราจำพวหายนี่เนาะเหตุใด แต่ว่าแล้วภายนอกต้องนีกเพกเนาะนะในไทยอ่าบรรทัดชุดท,ท้ายขออาแถวชุดท้ายของบทที่สองนี่ก่อนที่ข่าววาบทที่สามตรงนีกเพกแต่จึงเขียนคำว่าบทที่สามใส่เนาะเอาจึงสามารถคลิกใช่ว่า Different Perfect เด็กบอสจะบมีอีกจะบโอเคเนาะมานนี้นไปเบิอง โอเคอ่าม้ว่าจะโชวในนาทีหกเนาะอันนี้บทที่สี่วะเนี่ยบทที่สี่เขาก็บให้โซ่เลยในศึกษาศาสตร์จะบให้โซ่ต้องเลิกเฟกอีกคือเกนะ่าเนาะทิกซ์ซีเฟนอีกอ่ะจะบบอโซ่เอกเออดอกปันะ๊บตัวนี้บทที่สี่จะมาโชว์อยู่ในนาทีเนะนี่ยนาทีแปดเนาะตัวนี้ เน้น,นาที่เก่าจุดหอยโซดแต่ว่าต้องเน้กเือเก่าเนาะคิดแบบเก่าเนี่ยแต่ว่าฝนออกต้นสําคัญเพื่อทั้งนั้นทั้งนี้ต้องได้กวดหนาขึ้นเทียบเท่าหนาขึ้นใหม่มั้งเนาะเด็กโซหนาที่สิบมัน,นอีกเอกสารหนาอิงเราจะบประห้มีหนาเนาะจะบประห้มีหนาเจ้าเอกสารหนาอีก เอาใส่วไวลิสเร้นก็นได้เนะเาะผมว่าฮเน็กเฟกอี่แล้วปุ๊บมีแต่ผมมีหน้าเจี๊ยในอยเอกสารหนอีกหรือบาเนาะทางที่ดีก็ลึบเนาะสามารถลึบได้ปุ๊บทำไปให้มีหอดใส่เน็กไปหอดอ่นะ ทางที่ดีแล้วเขามาเริ่มเน็กจากตรงนี้เนาะเน็กเพื่อผ่านลิ่งกันเนาะเน็กเนี่เน็กอีกแล้วปึ๊บเนี่เอาระมาณนไปมาน เ้างปยากให้มันมีนาเจเริ่มแต่นาที่เท่าไรเริ่มแต่นาที่สิบเอ็ดมันเริ่มแต่นาที่สิบนาที่สิบหาอใจ้มันีเนาะเ้ากันเน็กเน็พอนาที่สิบเอ็ดปึ๊บกดไข่กับวอลลิ่งห้อก็ะลึกนาที่สิบเอ็ดเลยการนาเจับมีนาเจเลยนี่เอกสารชดถ่าบจะมีนาเจย อแต่ว่านาที่ชิดยังมีนาเจียคือเก่าเดยนาอื่นนี่นาเจ้คือเก่าเดยนาที่หาเปน็นเ่จีบมีนาเจาข้างปอยมีเน,ะนาะนาปดนาที่เจ็ดจโปโซข้างปอยโซเด็เขาเฮียเบียย้ยเหมืนคืเนาะ เด็นานนี้นี่นี่มีนาเจียนานนาที่6นาที่5บ่มีเฮาบ่เฮาโซเด้เฮาบ่โซเนาะเอมีตัวนี้หน้าที่4มตัวนี้อยู่ในบทที่2อ่ะบ่มีหน้าเจเนาะอันนี้มีนี่ีหน้าเจในบทที่1จะบ่โซหน้าเจเนาะ ปึ๊บเนี่ยบอเอามาเป็นสารบานเป็นสาราบาันห้าขวดคือนอกขันตน้นขวดสารบันตุตลางหนาที่หสารบานหูกภาหนาที่สี่สาราบาันทั่วไปหนาที่สามที่สามดขัดห่อเป็นหนาที่สอง ทำนได้ขน,นาที่หนึง่งนาปปกเจกใบ่หนาเจียโอเคหนาปปกเจกใส่หนาเจียอ่ะเมิดอทำนี่นอกวิธีเหตุบางว่าแต่ละคนคือได้ประโยชน์จากคลิปนี้เนาะน้องนองนะักศึกษาปีทีสี่ ของศกษยศาสตร์เนาะเอาก็เสร็จสารเาไวเนะ้เลยนะเพื่อว่าจะไปเห็นอีกเทื่อนอ่ะนี่อเอ้นะนิบไว้การกำหนดของเขียนใจว่า เขียนภาษาไทยเด้วยการกำหนดการกำหนดหน้าจี้หน้าจี้การกำหนดเลขหน้าจี้เนาะ เจ็บแล้วเนาะอ้าวบัทรนี้แล้ะเนาะมียังกระามตีมเลย